จ้ะ
อีหล่าน้อยซุมื้อนี้แข็งแกร่งขึ้นหลาย
ครับอ้าย
แม่น
เพิ่นฝากขอบคุณ
กำลังใจจาก FC นี่ล่ะ
FC นำแล้วก็สำคัญสุดก็คือพ่อเพิ่น
ต้องให้ข้อมูลลูกด้วยว่าต้องสร้างภูมิต้านทานให้นานว่านางว่า ต้องเจอ ในเมื่อเลือกที่จะมาเป็นคนสาธารณะแล้ว
จ้ะ
มันต้องมีผู้ฮักมีผู้ชัง
แม่น
FC ฝากขอบคุณพ่อเพิ่นนี่ล่ะพ่อโจนี่
ถึงเราไม่ได้
อืม
ล่ะ
ที่พาเพิ่น
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแม่น
แล้วก็เพิ่มพลังบวก จริงๆการ
เป็นคนคิดบวกคิดดี
เป็น แม่น
เย้เว้าตรงๆนะถือว่าประสบการณ์มากกว่า
จ้ะ
ถ้าเราบ่อยู่ในวงการโซเชียลมาโดนบัดนี้เนาะ
จ้ะ
คือสิเห็นดราม่านี่คือสิบ่
น้อยแม่นบ่
นี่โอ๊ยนอนบ่นอนบ่หลับสิเป็นสิตายบ่มันสิมีคนผูกคอตายติ เห็นคอมเมนต์
แม่น
เป็นธรรมดา
อันนั้นอันนี้เห็นอันนั้นอันนี้เจ้เสี่ยนนท์สิมาลาออกกับผมติจั่งซั้นแหล้วเห็นบ่ซั้น
จ้ะ ๆ เกือบไปแล้วเสี่ยนนท์ก็ได้
ก็นั่นแหล้ว
แม่นมติ๋มอีกแม่นบ่
โอ๊ยแม่นมติ๋มอีกนั่นมันหลายอย่างหลายแนวที่
เพิ่นเว้าให้ฟังอะนะ อือ เอื้อยเกือบบ่ไหวแล้วเดะเพิ่นว่า
เห็นว่าประชุมลูกทีมตลอดก็ต้องทุกคนต้องเจอ
จ้ะ จ้ะ
โลกโซเชียลยิ่งมันจับมือผู้ใดดมบ่ได้ยิ่งแบบนอกจากคือถึงขั้นไปฟ้องกันนะจังเอาตำรวจไซเบอร์ไปตามมา
แม่น
แต่ตอนนี้ก็เหมือนตอนนี้ที่มันกำลังเกิดดราม่ามันก็ยังมี
ถ้ามีหลักฐานจริงๆ จ้ะ
สมมติว่ามีคนคิดบ่ดี
จ้ะ
ก็คือพวกกลุ่มมันนี่แล้วก็เอาคอมเมนต์มันก็ไปโพสต์กันเอง
จ้ะ แม่น
แล้วมันก็เอามาตั้งกระทู้เองดิ
แม่น เราสังเกตแล้วมัน เราจะเว้าให้ฟังเด้อ มื้อมี drama
กลุ่มปั่นคนปั่นมันมี
เอื้อยยังโดนเลย
นั่นแหล้ว
มีความรู้สึกว่าพอมาทวนแล้ว เออ เราถูกหลอกเดะนี่ แบบถูกหลอกให้หลงกลนั่น มีคนโทรมา อ้าว บ่เว้าเรื่องนี้เลยเหรอสาวน้ำยืน บ่คุยเรื่องประเด็น drama นี่เด้อ เฮ้ย เราถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่า ยังมาคิดย้อนหลังเดะ แบบบ่เว้าเหรอ เว้าแหน่ติล่ะ สิเฮ็ดจั่งใด แต่เราเป็นคนกลางไงทีนี้ เราก็เลยเว้าเป็นกลางๆแม่นบ่ เพราะว่าทุกคนคือพี่คือน้องทั้งนั้นแม่นบ่
แม่นๆๆ ครับ
คือเราก็บ่อยากเป็นให้ผิดกันกับไผน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีทั้งแชตทั้งหยังมา เหมือนกับอยากให้เราโมโหน่ะนะ
อืม
อยากให้เราไปเลือก
เดี๋ยวไปเข้าทางเขา
เออ เลือกฝักเลือกฝ่ายจั่งซี้นะ ก็เลยว่าอ้าว
มัก วางคอมเมนต์เองก๊อบไปคุยกันเอง
<chuckles> โซกันเอง
ก็ใช่ไง
มันเป็นแนวนี้
drama กันเองอืม
ใช่ไง
แล้วบางทีก็คือมัก ก๊อบ เอา
มันบ่ได้ยากเดะล่ะคือตอนนี้สมมุติ
คลิปเราไป
จ้ะ
ว่าเดี๋ยวสมมุติอย่างงี้ที่มันคอมเมนต์ในกลุ่มมัน
จ้ะ
ก็ไม่คอมเมนต์อุ๋งอิ๋งกับชาติมาเกิดอุ๋งอิ๋งมันแล้วสมมุติว่ามันมาคอมเมนต์เองแล้วมันก็เอาคำคอมเมนต์ของมันนั่นล่ะแล้วไปตั้งอยู่ในกลุ่มมัน
ค่ะ จ้ะ
โอ้โฮอย่างงั้นอย่างนี้ขนาดนี้เลยจังซั่นจั่งซี้เห็นบ่ปั่นกันเองจั่งซี้แหละ
จบเลย เออก็ได้เดะล่ะแม่นบ่
แต่ผมยังมั่นใจว่า FC สาวน้อยส่วนมากตาฮักอยู่แล้วครับ
แม่นจ้ะ ตารักแรง
น่าฮักอยู่แล้ว
จ้ะ ผู้คนแบบผู้รักนี่รักแบบบ่มีเงื่อนไขเลย รักอีหล่านี่ รักแบบ บ่รู้เป็นหยัง <chuckles> รักแบบบ่รู้เป็นหยัง <laughs> บอกบ่ได้ว่าเป็นหยังคือรัก เออ แบบนี้เลยนะคะ
ครับ
จะ check sound บ่คะนี่
ต้องเช็กแล้วครับนี่
จ้ะ ได้เวลาจะ check sound พี่น้องค่ะ มื้อนี้สุดยอดขอบคุณบอสโจที่นั่ง เนาะ เว้ากันแบบเปิดอกเลย
เปิดอก
จากบทเพลงนี้น้ำตาอีหล่าน้อย
คุยกัน
กลั่นออกจากหัวใจพ่ออีหลี ก้นบึ้งของหัวใจซ้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ
14ใส่เสียง 15ถ่าย MV
แม่นบ่
14เข้าห้องอัด
เข้าห้อง
อ่า
ใส่เสียง
อัด อ่า
15ถ่าย MV
ค่ะ
10
19
19ปล่อย
ปล่อย
ปล่อย เพราะว่าให้ทีมงาน MV นี่ได้
เนี่ย
เฮ็ดกับขั้นตอนจักมืออย่างนี้
เฮ็ดงาน
2-3 มื้อตอนนี้ 2-3 มื้อนี่ก็บักคักเลยเด้
สุดยอดเฮ็ดงานเร็วแรง
เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว
คิดเร็วทันเร็วแบบโลกโซเชียล
แล้วก็งานคุณภาพนำแม่น
โลกโซเชียล
งานคุณภาพ
แต่ว่างานต้องคุณภาพเด้
จ้ะ
แม่นครับงานคุณภาพ
แต่บ่ได้แม่น
งาน
นำแม่น
สุกเอาเผากิน
คุณภาพพอนี่บ่
ยอมรับครับ
แม่น
ได้เอาตรงๆคือจังเพลงพ่อโจนี่ล่ะแต่งให้จังซั่นสิว่า
คือ สุดยอด
เป็นปลายปากกาของพ่อโจยัดเยียดให้ลูกฮ้องติเพลงโปโลบ่
ออกมาจากใจจำได้ซุคำพี่น้องเอ้ย
ได้
<laughs> ออกมาจากใจทำได้
ออกมาจากได้
โอ้ยมันมีที่ไปที่มาเนาะ
จำได้ซุคำ
เออ
บ่ได้ไปให้ผู้อื่นแต่งแล้วก็อันนั้นมาใส่ว่าหนุ่มโจรผู้แต่งหาเว้าโอ้
แม่น แม่น ซื้อแล้วทำท่าบ่
เดี๋ยว
ย
ขอซื้อมาบ่
ขอซื้อมาแล้วว่าหนุ่มโจรผู้แต่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเห็น
บ่แม่นบ่แม่น
เสี่ยนนท์
ว่าพ่อผู้แต่งบ่แม่น
จำได้ซุคำจ้ะจำได้ซุคำ
เสี่ยนนท์ว่าไปซื้อเพลงผู้ใดมา
เออ
คักหลาย
หยอกกันแรงเนาะเสี่ยวก็ได้เนาะเออ
เสี่ยนนท์ก็สุดยอดอีหลีเนาะเสี่ยนนท์นี่เนาะสุดยอดอีหลี
หยอกกัน เสี่ยนนท์นี่ก็ ใจเต็มร้อยอีหลี
กับบอสโจนี่สุดยอด
ก็ซื้อก็เลยน้ำตาอีหลาน้อยก็ได้มาจากการโหวตล่ะที่แรกก็ซื้อบ่ฮู้เป็นหยัง
บ่รู้เป็นหยัง
ตั้งปักหลักไว้ซื้อเพลงบ่ฮู้เป็นหยังนี่ถ้าพี่น้องเห็นเฟซผมพี่น้องก็สิฮู้อยู่แล้ว
จ้ะ ว่า
ผมตั้งชื่อให้เพลงบ่ฮู้เป็นหยังที่แรก
เพิ่นสิมีในใจอยู่ดอกอะแต่ว่าพี่น้องอยากให้ชื่อหยังจ้ะ
ซื้อเพลงบ่ฮู้เป็นหยัง บัดนี้เลยเพิ่นว่านี้ก็เลยว่าน้ำตาแม่น้อย
จ้ะ
น้ำตาอุ๋งอิ๋งมันก็สิตรงเกินไป
น้ำตา อีหล่าน้อย
ก็เลยแต่ว่าคำนี้เพราะมากก็เลยประกวดกัน
ม่วนอยู่ วงเล็บก็ได้ชื่อเล่นก็ได้
น้ำตาอีหลาน้อย
แม่นน้ำตาอีหล่าน้อยวงเล็บบ่รู้เป็นหยังมีชื่อเล่นนำอะนะชื่อเพลงแม่นบ่
มื้อนั้นบอสกำลังไลฟ์สด
จ้ะ
ซาว ชื่อเพลง
จ้ะ
อ่า
สาวน้ำยืนบ่ฮู้ก็ อัดคลิป
จ้ะ
เว้าถึงเพลงใหม่แล้วก็หาชื่อเพลงสวนกันพอดี
สวนกันพอดีเลย
อ่า
บัดนี้
ตั้งชื่อ
ครั้งนี้ได้ชื่อเพลงแล้วน้ำตาอีหล่าน้อยแล้วสาวน้ำยืนเอาคลิปออกเพิ่นก็มาคอมเมนต์เขาได้ชื่อแล้ว
เออ
โอ้
มันออกสวนกันพอดีไงเพราะว่าเอื้อยบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ
โอ้โอ้ เออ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  อา
เขาได้ชื่อ
กำลังไลฟ์
อาอา
แล้ว
สดแล้วเอื้อยขับรถไปงานแม่นบ่เอื้อยก็เว้าพอดีอัดคลิปพอดีแล้วปรากฏว่าเขาเจ้าก็มาคอมเมนต์ได้แล้วเด้อชื่อน้ำตาอีหล่าน้อย
อา อา
เป็นอย่างที่พอเหมาะพอเจาะกันพอดีเลย
สวนกัน มันตรงกันพอดีเลยจ้ะจ้ะ
แล้วผมคิดไว้ล่ะ
ได้ไหม
จ้ะ
สมว่า ผลงานเพลงนี้ปล่อยออกไปจะให้เป็นเพลงเปิดตัวนาง
จ้ะ ได้ได้
อืม
แล้วหอบฝันมาลางฮ้านค่อยจะมาเพลงสุดท้ายหลังจากหนึ่งเขาไว้พ่อแน่แบบนี้
โอ้ แม่นๆๆ
เพลงเปิดตัวสิเป็นเพลงนี้เลยบ่
ขึ้นบ่รู้เป็นหยังตอนจะจบเนาะลงเพลงช้า
น้ำตาอีหล่า
แต่ว่าหน้า
อีกเพลง
น้อย
เวทีนี่
หนึ่ง
น้ำตาอีหล่าน้อย
แล้วหน้าเวทีนี่แล้ว
แต่เดี๋ยวอีหล่าสิบ่ไห้ตั้งแต่เพลงแรกว่าล่ะ
หน้าเวทีพี่น้อง นั่นแล้ว
อีหล่าสิบ่ไห้ตั้งแต่เพลงแรกว่าล่ะ
สันนั่งออกมือเลยว่าคนสิไป ออกันอยู่หั่นเนาะขนาด
คนสิไห้
เออ
ร้องแค่หอบฝันก็ยังน้ำตาไหลอ่ะ
ติล่ะ แม่นถ้าเพลงนี้ล่ะบัดตานี้ถ้าเพลงนี้สิบ่ไห้ตั้งแต่ขึ้นมาเลยบ่ล่ะบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ๋ยสิเฮ็ดจั่งใดเออ
Story นางนี่สุดยอดอีหลี
สิเฮ็ดจั่งใด เป็นเรื่องราวเป็น story เป็นความฮักแพงที่
แม่
สุดยอด บ่เคยเป็นจั่งซี้คือกันเดะ
เออให้ถามแหน่
เป็น
เทื่อแรกเลยเด้อที่อ้ายสิถามเจ้า
ครับ
มื้ออีนางมื้ออีหล่าน้อยมา ออดิชัน
อืม
มีความคิดจั่งใด
รู้สึกหยัง รู้สึกหยังพิเศษบ่มื้อนั้น
มีความคิดจั่งใดมีความรู้สึกพิเศษ
ผมเคยบอกหลายๆช่องอยู่เด้สิ่งที่มองบ่เห็น
อืม
ไม่รู้ล่ะอะไรจะขึ้นใครจะว่าอะไรไงสิ่งที่มองบ่เห็นไหม
เหมือนสัมผัสได้แม่นบ่
สิ่งที่มองบ่เห็นไหม
สิ่งที่มองบ่เห็น
ทำไมทั้งที่ว่าผมเป็นผู้บริหารมานี่
จ้ะ
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้ปั้นคนเร็วปานนี้
แม่น
มันไวมาก
มันเร็วแรงจนแบบแปลก
ภายใน 10 กว่าวันแล้วก็ภายใน10วันแทบสิบ่ได้นอน
เรารับเป็นลูก
เพราะว่าคิดว่าสิพอที่ปั้นปึ๊บแล้วก็ พานางเฮ็ดคอนเทนต์อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น
เรารับนางเป็นลูก บุญธรรมเนาะ
มันมีหยังที่สิ่งที่มองบ่เห็น
มัน โอเคเข้าใจ
แต่ว่าอัน
แต่เราสัมผัสได้
ดับแรกคือความสงสารก็คือที่ว่านางบอกกับผมไง
จ้ะ
สิ่งที่ SMS ที่นางคุยไงว่า
อืม
พ่อสิรับหนูบ่นางเอิ้นพ่อตั้งแต่มื้อแรก
แม่น
คือนิ้วหนูบ่สมบูรณ์นิ้วหนูบ่ปกติเหมือนคนทั่วไป
น้อง ก็บอกตั้งแต่แรก
บ่ทันได้เห็นเด้
บ่ได้เห็นแม่นบ่ที่แรก
แต่ว่าคือเว้าออกไปแล้วอีหล่าตั้งแต่ตาบอดอยู่นี่ตั้งผู้เฒ่ากระเทยออกกระเทยอ้วนอยู่นี่กันกองกันอยู่นี่เบิดพอเลี้ยงเอาอยู่นี่เบิดไปถามเสียนนท์อยู่นำกันอยู่ในเหตุการณ์นั้นกันรีสอร์ทนอนด้วยกันนี่4คนนี่ เสียนนท์ผม มอดผมแล้วเปิดลำโพงฟังด้วยกัน
จ้ะ สุดยอดพี่น้อง
ตั้งแต่ตาบอดพ่อกับเมืองนี่เลี้ยงเมืองกันอยู่นี่แหละแต่เมืองอยู่นี่แหละคนขอคนแขะมันนี่ก็เมืองอยู่นี่แหละ
เนาะแม่น ก็ยังเบิ่งกันอยู่นี่เนาะแม่น
แม่นนางเลยส่งรูปมา
อ๋อ
ก็เลยเปิดมันก็เลยนั่งประมาณนี้เนาะแม่นมันก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอกลูก
จ้ะจ้ะ แม่น
บ่ต้องคิดหยังมาก
บ่เป็นหยังเลยแม่น
แล้วรับนางมาแล้วเห็นบ่จนนางได้มีผลงานเพลงเขาจะมาเปิด จนได้นั่นแล้วเขาจะมาเปิดเผยที่หลัง
บ่แม่นว่าเอาความน่าสงสารหม้องนี้มา
สมมุติว่าถ้าผมเปิดอันนี้ก่อนเขาก็จะว่าผมหากินน้ำแบบนี้เด้ปะนี่
ถูกต้องถูกต้องแม่น
เขาก็จะว่าผมหากินน้ำแบบนี้แบบนี้
นี่
จริงๆ
จังเอาคะแนนความสงสารมาล่อก่อน
นี่ให้อีหล่าพิสูจน์เจ้าของอีหลีเลย
ก็พิสูจน์จนปังแล้วค่อยมาเฉลย
เนาะ จน
มือว่าอุ๋งอิงเป็นแบบนี้นะ
เออแต่มันบ่ได้เป็นปัญหาเดะ
ผมก็ว่าไม่ได้เป็นปัญหาไง
มันบ่มีหยัง บ่อยากให้เฮ็ดซ้ำในใจเอื้อยเดะ
คือผมให้แต่ลูกเอาความสบายใจลูกแต่ว่าอนงนุชเนี่ยปรึกษาหมอ
ถ้าเว้าอีหลี
เบิดกับประมาณ500,000ครับใส่งบประมาณ 500,000แล้วถามไอ้คนที่พูดถ้าอุ๋งอิงบ่ดัง
แม่น บ่อยากให้เฮ็ดซ้ำใน ใจ อืม
บักโจสิเอามาเป็นลูกบุญธรรมโอ้โห รับน้องมาตั้งแต่ยังไม่มีผลงานเพลงเลย
รับตั้งแต่แรกแม่นรับตั้งแต่แรก
นี่รับเป็นลูกตั้งแต่ยังไม่มีผลงานเพลง
ตั้งแต่ยังไม่มีผลงานเพลง
แม่น
ใช่
เลย
จ้ะมันมีอิหยังที่บอกบ่ได้
มันมีอย่างที่มองบ่เห็นไหม
แนมบ่เห็น
ผมบอกไว้เลยผมบอกคำนี้ตลอดหลายๆแม้กระทั่งออกไทยรัฐออกอย่างมันมีสิ่งที่มองบ่เห็น
บอก จ้ะ
มีอะไรไม่รู้ว่าดลใจให้ผมต้อง
แล้วมื้อนี้มันเป็นตามนั้นอีหลี
ไม่รู้อ่ะจริง แล้วพ่อเอาไว้มาหนาขึ้นไม่ภาพขึ้นหนาขึ้นหน้าวงศาขึ้นหนาคือ
แม่น หน้าคือ แม่น หน้าคือคุณแม่แม่นแม่นอีหลี
อุ๋งอิง ใช่ เอาอีหลีเด้
ตอนแต่งหน้าน่ะเนาะที่เอารูปมานั่นคือตอนแม่เพิ่นลูกเพิ่นสาวๆน่ะเนาะ
คือลูกละแม่นนั่นแล้ว นั่นแล้ว
แม่นๆๆแล้วอิหยังพี่น้องเบิ่งเอาติล่ะบัดตานี้เนี่ยคิวงานปีหน้า200 กว่างานแล้ว
เฮาก็บอกตลอดว่าดังบ่ดังมันก็ต้องได้เป็นลูกพ่อโจคือเก่าล่ะได้เป็นลูกพ่อโจคือเก่า
จ้ะ จ้ะเพราะว่า
ได้เป็นลูกแม่นุชคือเก่าเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอย่าลืมว่าอันน้องนุชเคยบ่นมาตลอดว่าอยากได้ลูก แม่น เออ ก็นี่ไงมันจังหวะทุกอย่างอ่ะ
เป็นคู่บุญบารมีพี่น้อง
พ่อได้ได้มาแล้วเฮ้ย จะมาเอาเธอจำได้บ่เธอคิดว่าเธออยากได้ลูกเห็นบ่
เป็นคู่บุญบารมีอีหลีนั่นล่ะ
นั่นน่ะแล้วตอนนี้คืออยากได้ผู้ชายอีกคนหนึ่งไง
จ้ะจ้ะ คู่บุญบารมีอีหลีนั่นล่ะพี่น้องคะเป็น พอ เป็นคู่บุญมาแต่ชาติปางก่อนบ่จักเนาะมันบอกบ่ได้พี่น้อง
แล้วถามผมเอาตรงๆตั้งแต่อยู่กับวงมา
จ้ะ
ถามพูดแบบจากใจตรงนี้เลยว่า
จ้ะ
ศิลปินที่มาอยู่วงไผ่บาดังๆเนี่ย ยังไม่เป็นความรู้สึกเหมือนอุ๋งอิง
อืม
บ่มีหรอก แม้กระทั่งทายมาเป็นพระเอกนางเอกบทมาหลายๆรุ่นเนี่ยมีสบายยายแหลมคักตอนนั้นเนาะ
จ้ะแม่น
ยายแหลมคัก
แม่น
ตอนนั้น
จ้ะ
ก็บ่เห็นคนมาหุ่มคักบัดนี้หน้าเวทีบ่เห็นมาหุ่มบ่เห็นถือศาสตร์มาแบบว่าติดตามพวกนี้นี่
แม่น
แล้วช่วงมาแอนอีก
จ้ะ
ก็คนละฟิลแบบนี้
จ้ะ
แต่อุ๋งอิงนี่โอ้โห
จักแม่นอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นแค่ว่ามาจ้างงานนั่น ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นแบบนี้
ไม่เคยปรากฏการณ์นี้ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้6 งาน7งานเรามีแทบทุกวันหลังเวที
7 งาน 6 งาน สนุดเว้าอยู่เบิดหลายกะว่าหา
ก็ผมอยู่กับวงมาตลอดแค่ออกจากเมืองนอกไปอยู่เมืองนอก4 ปีครับ
จ้ะ
อยู่กับวงมาตลอดเห็นความเคลื่อนไหวมาตลอดไง
จ้ะ
ผ่านพระเอกนางเอกผ่านกันปั้นศิลปินผ่านกันที่พ่อแม่ปั้นศิลปินผ่านพระเอกนางเอก
บ่เคยเห็นแบบนี้
ผ่านมาไม่เคยเห็นแบบนี้ ผม มันมีสิ่งที่มองไม่เห็นผู้ใดว่าจะได้ก็ตามแต่
จ้ะ เป็นบุญแล้ว
ความเสียไหม ความเสียไหม
เป็นบุญอีหลาน้อยแล้วก็เป็นบุญเฮานำ
ก็นั่นแหละ แล้วทำไมต้องสะกดคนมาชมเยอะขนาดนี้เขาไม่ใช่นักร้องหน้าตาดีที่สุด
จ้ะ ใช่
ไม่ใช่ได้เป็นนักร้องเสียงดีที่สุดแต่เป็นยังคนน้ำตาไหลน้ำห้องเพลงทำไมเป็นยังน้ำตาไหล
ใช่ บอกว่า ถ่ายอ้ายถ่ายคลิปอ้ายยังไห้ อ้ายถ่ายคลิปอ้ายไห้อีหลี
มือ
อันนี้ยืนยัน
มืออยู่ปากหูนำ ให้ถ่ายคลิปไปนำ
เราไห้ไปนำไปสะกิดเราอยู่ลางเทื่อก็เลยว่าเอาเจ้าเป็นหยัง
น้ำตามันก็ไหลออกมา
<laughs> เป็นอีหลี
ก็สิ่งที่มองไม่เห็นมาสั่นกันนั่นแล้ว
เอื้อยก็เชื่อจังซั่นอยู่เอื้อยก็เชื่อจังซั่นอยู่จ้ะ
คืออายุสำนีแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
จ้ะ
อันซึ่งว่าเสียงหลอกเสียงอะไรกันแต่ว่าทำไมเขาสะกดคนมาหน้าเวทีขนาดนี้
จ้ะ สุดยอดสุดยอด
นางเอกงามพระเอกรอๆเขากับพานมาเบิดแล้วว่าแม่นหน่อยไหม
งามกว่านี้ก็มีแม่นบ่เออเฮาผ่านมาเบิดเฮาเห็นมาหลายแต่บ่เป็นแบบนี้แต่บ่เป็นแบบนี้แม่น
นั่นแล้ว สันว่าคุณต้องมาสัมผัสพิสูจน์ด้วยหน้าเวทีของตัวเองคุณก็จะรู้ไงแต่นั่นสิว่าเขาโอเวอร์ไง
แม่น
แฮงมาเบิ่งแฮงฮักเด้ล่ะบัดเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น แฮ่งมาเบิ่งแฮ่งคัก
แฮงมาเบิ่งแฮงหลง
แล้วเป็นอิหยังที่แปลกเอื้อยตามมานี่ตลอดแม่นบ่เอื้อยไกลไกลก็ไปเนี่ย เบิ่งแล้วบ่มีคำว่าเบื่อน่ะ ทั้งๆที่เบิ่งน้องก็ฮ้องบ่กี่เพลงนี่ล่ะแต่ก็ยังอยากเบิ่งว่ามื้อนี้น้องสิฮ้องจั่งใด
พูดอะเอิ้นพอแล้วพูดอะพอโจ้มานะ
พี่น้อง
โอ้โจ
พ่อจอเพิ่น
นั่นเห็นป่ะ
มาไปเช็คซาวด์กับลูก
ให้ผู้ได้เอิ้นก็บ่คือดิให้ผู้ได้เอิ้นก็บ่คือดิ
ต้องพ่อจอ
นั่น
พ่อจอ
ฟุกลุกฟุกลุกเอิ้นนี่คือฟุกลุกเอิ้น
เอาบ่
ไปห้องเพลงกับลูกไปเช็คซาวด์
กะจังซี่แล้ว วงเป เลียงปะลงไปยังปะลังเท่แล้วเห็นบ่
นะ
ความเป็นธรรมชาติของ
บางทีล่ะ เอิ้น
บ่ได้เออ
อีห
พ่อโจ
เขาบ่
ล่าน้อย
ได้ยินแล้วลูกได้ยินแล้ว <laughs> บ่พอบ่ได้ยินนิดเดียวนี่ ได้ยินแล้วลูกได้ยินแล้ว
บ่ได้ออกมาเช็คซาวด์เห็นว่าคนไปหุ่มเต็มไปแล้วเขาถ่ายรูปน้ำตาไหลแล้วก็
แม่นแม่นแม่น
บ่าย 3บ่าย4ผู้เฒ่าหอบสาดมา
แม่น
อายุ40 30 50
จ้ะ FC มาหา
อันรับสมัครคนดีอยู่บ่ค่ะนักร้อง
อันไหนคุณแม่รับสมัครอันไหน
นักร้อง
ผู้ใดน้อรุ่นใด
ผู้ใดจะห้องเนาะ
ลูกสาวค่ะ
อายุเท่าใดแม่
อายุ20
20
ค่ะ
ไปออดิชั่นอยู่บ้านพักเลยเด้อประมาณหลังปิดวงครับหลังปิดฤดูกาล หลังปิดฤดูกาล
วันที่
แม่อยู่ปทุมราชพุ่นเด้ค่ะ
โอ้ ปทุมราช
ครับหลังปิดฤดูกาลคุณแม่
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ไปที่บ้านเพิ่นเลยจ้ะ
แม่นครับอยู่บ้านพักผมสิเฮ็ดออดิชั่นใหญ่อยู่
อ๋อไปที่บ้านที่สารคามค่ะแม่
ครับ
จ้ะจ้ะ
เบิ่งติดตาม
ไปเลยค่ะ
นี่แหละครับ
ในเพจในยูทูบเพิ่น
ผมว่ามันเป็นอย่างที่ สิ่งผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามแต่
สาวมาเบิ่งอยู่ดอกผ่านพ่อโจบ่
ว่าเอามีมนต์สะกดอะไรยังไม่รู้สะกดคนมาอะไรยังไงไม่รู้หรอก
จังไดก็จัง
ความเชื่อ
จังบ่ได้ไป
สิ่งที่มองไม่เห็นของผม เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของศรัทธาเด้ อันเขาว่าไหลๆนี่แหละก็เสียงไหลๆสิล่ะ
กันหลายๆนี่ล่ะเอิ้นคนมา
ไหลเสียงไหลๆสิล่ะเอิ้นคนมาไหลมาเทมาจนเต็มสังกะสี
แม่สวด ไหลไหลมาเทมา
นั่นแหละไหลมาเทมานี่แหละ
ผู้เจ้า จนได้แซวน้องว่าจะเอาเงินไปจ้างเขามาบ่ว่าซั่น
ก็นั่นแหละ
จะเอาเงินไปจ้างเขาคือสอสออยู่
อยู่ศาลกู
ก็แล้ววินาทีนี้เห็นบ่หมอลำปิดวิกอ่ะหมอลำอ้อมสังกะสีนี่ยากที่แบบ
โอ้
เต็มแน่น
ยเว้าก็เว้าถอนลังเทื่อ
แล้ว
สังกะสี
นะ
ศรีสะเกษ
แตก
ลังวง
เป็นปรากฏการณ์อีกศรีสะเกษหลายซุมื้อเอา
ครับ
แม่นบ่แม่นแค่ศรีสะเกษหลายซุหม้อง เนาะ
บ่เปรียบถึงว่าศรีสะเกษ10มื้อต่อกันเดือนมาหั่นนี่แม่
อา
หลาย
เอื้อยเอา
อ๋อจำนวนงาน
ซุมื้อทั้งๆที่ห่างกัน10 กิโล
แม่น 7 กิโลก็ยังมีเนาะ
นี่แล้ว ได้แล้ว
มา
ได้แล้วอายเตรียม
7 กิโล
แม่น7กิโล
ครับครับ
แต่พี่น้องเว้าจั่งซี้เดะเบิ่งมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็สิตามไปอีก
อา
นี่คือเว้าจั่งซี้เลย
อ่า
ก็คือเบิ่งมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็สิไปอีกมื้อฮื้อก็สิไปอีกถ้าอยู่แถวนี้จั่งซี้
ครับ
แล้วที่คอมเมนต์เห็นบ่อย
เบิ่ง
ดูน้องทุกวัน
ใช่ไม่เบื่อ
ไม่เคยเบื่อ นี่คือ
อ่า
คอมเมนต์นี่บ่อยแรง
สิ่งพิเศษอีหลีเดะ
จักน้องเป็นหยังว่าซั้น
ถือว่าเป็นความพิเศษอีหลี
แล้วบ่ได้นอนจะเข้าห้องน้ำแท้ๆ
เอาก็สิ่งที่มองบ่เห็นว่าซั่นมันแต่มีสิ่งที่มองบ่เห็นสิ่งต้องมันพิสูจน์บ่ได้ซั่นว่า
เนี่ย
ตื่น
พิสูจน์ก็คือเอาแม่ทางด้านวิทยาเสียงเท่านี้หน้าตาเท่านี้นี่เหรอสิเป็นศิลปินดึงคนได้นี่แม่
อะ จ้ะ บ่แม่นมันมีหยังพิเศษอีหลีเพราะว่า
อา สิ่งที่มองไม่เห็น
สิ่งที่มองบ่เห็นอีหลีนั่นล่ะแม่นเพราะว่าตื่นมาตี
เออนั่นล่ะเอาแน่เห็นบ่
2 ต้องมาจับโทรศัพท์เบิ่งน้องก่อน
เออ
อันนี้เขาเจ้าเว้ามาหลายแบบนี้ตื่นมาเหี่ยวตี 2ก็ต้องมาจับโทรศัพท์นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น
เออ
รักน้องแบบไม่มีข้อแม้จังซี่ล่ะ
เป็นพี่น้อง ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ รักโดยใจบริสุทธิ์อีหลี
ลางเที่ยจนว่าโอ๊ยซุมดราม่ามันเกิดหรือเขาบ่เชื่อแหม นั่งเทียนเขียนข่าวโดยว่าเมืองความจริงบางทีเห็นว่าสังกะสีเต็มมาเนี้ยเห็นกันมาเขาไม่คิดว่ามันนักร้องแค่นี้เหรอจะดึงคนนึงเสียคือเขาบอกไปเมื่อกี้นี่
จ้ะ
หน้าตาจังเสียแสงจังสีตีดึงคนโอเวอร์เกินไปหรือเขาเปล่าทำข่าวเกินไปหรือเปล่าจังเสียความจริงเท่านั้นแหละครับ
เนาะ แม่น
คน
จังซี่ล่ะหน้าคือแบนี่ล่ะพี่น้องคะ
ที่ตามจั่งสิรู้แม่น
สิพาพ่อโจรวย
คนที่ตามคนที่เห็นซุมื้อ คือเรานี่จั่งสิรู้
จ้ะ จ้ะเฮาเชื่อเฮาเห็นซุมื้อ
คือช่องเรานี่
เฮาบ่ได้ตั๋วแม่น
สิบ่ ตั๋วนั่นนะ
แล้วมีอิหยังที่ปรากฏการณ์แปลกมื้อนั้น
สิบ่เขียนเว้าเกินจริง
ก็อยู่กับเหตุการณ์จริงแม่สิตัวได้
ถามเอื้อย
ใช่นี่
จังไหน
มื้อนั้นถาม
แม่นนี่ล่ะ
คนมีเสนอภาพเนี่ยนี่
เอื้อย
แม่นเออ
แม่กันนี่คลิปทั้งคลิปทั้งภาพแม่เหลือเสียเนาะ
เชื่อบ่
ปรากฏการณ์หลายๆปรากฏการณ์ที่ว่า
เอื้อยก็บ่เชื่อน้อง
คือไปล้อมสังกะสีนี่ ไปล้อมสังกะสีเก็บมาได้เป็นล้านเนี่ย
ได้เป็นล้านแม่นสุดยอด อ๋อนี่บ่ลูกสาวที่ว่า
ครับ
อ๋อชื่อหยังลูก เปิดแมสเบิ่งล่ะลูกเออเปิดแมสเบิ่ง
ครับ
เอาเพิ่นมาหา ว่าจังไดคะ บอสโจว่าจังไดคะ
เดี๋ยวเพราะว่าคือช่วงออดิชั่นแล้วอ่ะ
จ้ะ
ปิดวงแล้วออดิชั่นโอ้ยผู้ใดว่าพ่อโจพ่อโจ
ลูกสาว
พ่อโจยิ้มแน่พะนะ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่อยู่
ยิ้มแน่ว่าแต่ปานสิแนมเห็น
ติดตามตลอด
แต่แขวนะลูก
โอ้ยมาหอกกากๆอยู่บ่อายคนติลูก
เอาขอบคุณบอสโจขอบคุณบอสโจ
ว่ายันพ่อยังอายคนจักเม็ดบ่
อ้ายพี่น้องเอ้ยจะเป็นคักหลายห้องเอิ้นพ่อกากๆอยู่ทั้งเวทีพุ่นนี่ล่ะคือความเป็นนางพี่น้อง <laughs> บอกเลยนี่บ่นี่ล่ะคือความเป็นนางพี่น้องความเป็นเพิ่นจะ check sound ค่ะแม่อันเพิ่นจะ check sound เอาจังซี่เบิ่งหันหน้ามาเบิ่งใส่เบิ่ง ห้องให้แม่ฟังจักหน่อยเบิ่งล่ะเพราะว่าบอสโจเพิ่นจะไปเช็คเสียงเช็คเสียงอ่ะปกติห้องเพลงอยู่ไสอยู่บ่ลูก
ค่ะ
อ๋อบ่ได้ห้องเพลงอยู่ไสบ่ได้อันนี้แต่ว่ามักห้องเพลง
ค่ะ
บ่ได้เป็นหมอลำเป็นหยังตัว
บ่ค่ะ
มาจากไสก็คะ
จากปทุมราช
จากปทุมราชอ๋อจ้ะอันเดี๋ยวนะเป็นหยังกล่องเฮามันคือมั่ว
ไม่มัวนะ
มันอั่น ฝน
โอ้ฝนตกใส่โอ้จ้ะจ้ะอัน อยากมาออดิชั่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่มีเวลาให้พ่อเนาะจ้ะเพิ่นให้แนะนำให้ไปหลังปิดฤดูกาลแต่ว่าอยากฟังเสียงจักหน่อยหนึงอะนะปกติฮ้องเพลงหยังคะอ่ะคิดว่ามื้อนี้ถ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้
มาออดิชั่นจะฮ้องเพลงหยัง
เอาฮักลาผาแต้มก็ได้ค่ะ
อีหยังนะ
หักล่าที่ผาแต้ม
ฮักลาผาแต้ม
ฮักลาที่ผาแต้มได้เอาฮ้องให้แม่ฟังแหน่จักหน่อยเถอะว่าซั่น
แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเหงา รับมื้อใหม่สุดเหงา ฮักเราบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอคท่าถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา ผาแต้มบอกลาฮัก กัน
จ้ะเกินเสียงดีเลยนะ กะถ้ามีโอกาสกะหลังปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลวันที่15ได้เนาะแม่นบ่กรกฎาหลังจากนั้นไปที่บ้านพักเพิ่นได้เลยนะถ้ามีโอกาสนะแม่นะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านแพงสารคามนะตามเพิ่นว่าเด้อจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจอ้าวสู้ๆตามฝันแต่ละคนเนาะจ้ะตอนนี้ไปฟังอีหลา
ค่ะ
check sound กันพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณบอสโจยมนินทร์ที่มานั่ง
ค่ะ
เปิดใจ
เขาเอิ่นว่าเปิดใจเนาะถึงเพลงใหม่ของอีหลาอุ๋งอิงที่กลั่นกรองจากก้นบึ้งของหัวใจพี่น้องคะ19พฤษภาคมนี้ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาน้ำตาอีหลาน้อยเฮาสิมาซอยกันฟังซอยกันแชร์เป็นแรงใจซอยอีหลาน้อยของเฮา น้องอุ๋งอิงและซอยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ